สมมุติว่าเราเป็นวิศวกรอาวุโสในบริษัทไบโอเทค กำลังเจอกับ ไวรัส X ระบาด และทีมวิจัยเขาก็เจอเป้าหมายแล้วคือโปรตีนหนามของไวรัส
ค่ะ
งานของเราตอนนี้เลยคือ วางแผนพัฒนาวัคซีน mRNA ตัวใหม่ให้เร็วที่สุดเลย อันนี้คือโจทย์จาก Capstone Project ที่เราจะมาคุยกันวันนี้ ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เป็นเหมือนการจำลองสถานการณ์เลยค่ะว่า ถ้าเราต้องเอาความรู้ทั้งหมดมาใช้จริงเนี่ยในการวางแผนสร้างวัคซีนตั้งแต่ต้นจนจบมันจะเป็นยังไง
ซึ่งเราจะเน้นไปที่ 4 ภารกิจหลัก
ใช่ค่ะ ตั้งแต่การออกแบบสูตร การผลิต การควบคุมคุณภาพ แล้วก็ การเตรียมตัวสำหรับสเกลใหญ่
ๆ โอเคครับ ส่วนประกอบหลักๆ ของวัคซีนตัวนี้ก็คือมี mRNA ที่ให้รหัสสร้างโปรตีนหนาม มีสารเสริมฤทธิ์ตัวใหม่ ชื่อ STG-L01
ค่ะ ตัวนี้เป็นSTING agonist แบบละลายในไขมันช่วยกระตุ้นภูมิได้ดี
และทั้งหมดนี้ก็ถูกห่อหุ้มด้วย LNP หรือ Lipid Nanoparticle
ถูกต้องค่ะ
งั้นเป้าหมายวันนี้คือ เราจะมาดูแผนพัฒนาเบื้องต้นกัน ว่าตั้งแต่การออกแบบการผลิต QC ไปจนถึงตอนต้องผลิตเยอะๆเนี่ย มันมีอะไรบ้าง
ใช่ค่ะ ลงรายละเอียดแต่ละส่วนกัน
เยี่ยมเลยครับ งั้นเริ่มภารกิจแรกเลย การออกแบบสูตรแล้วก็กำหนดคุณลักษณะสำคัญหรือ CQS อันนี้เหมือนกับเป็น วางพิมพ์เขียวให้วัคซีนเลยหรือเปล่าครับ
ถูกต้องค่ะ เหมือนเป็นพิมพ์เขียวเลย สูตร LNP ที่เราเสนอกันเนี่ย ก็จะใช้ไขมัน 4 ชนิด
ครับ
ในสัดส่วนที่คำนวณมาแล้วแบบว่าเพื่อให้จับกับ mRNA ได้ดี มี ionizable lipid เยอะหน่อย แล้วก็ให้มันคงตัวด้วยคอเลสเตอรอล แล้วก็มีตัว PEG lipid อีกนิดหน่อย
อ๋อ มีสัดส่วนโมล่าด้วย 50 10 38.5 1.5
ใช่ค่ะ แล้วก็ผสมสารเสริมฤทธิ์ STGL01 เข้าไปอีกประมาณ 1%ของไขมันทั้งหมด ตัวนี้มันจะเหมือน ตัวส่งสัญญาณเตือนภัยให้ระบบภูมิคุ้มกันทำงานได้ดีขึ้น
น่าสนใจครับ แล้วก็มีการกำหนดอัตราส่วน NP ด้วยที่ 6.1 อันนี้เพื่อให้บรรจุ mRNA ได้เต็มที่
ใช่ค่ะ เพื่อให้แน่ใจว่า mRNA มันเข้าไปอยู่ในอนุภาคไขมันได้แบบว่ามีประสิทธิภาพสูงสุด
แล้ว CQAS เหรอครับ คุณลักษณะสำคัญที่ต้องคุมเข้มๆเลย มีอะไรบ้างครับที่แบบว่าพลาดไม่ได้เลย
อืม จริงๆ มีหลายตัวนะคะ แต่ที่สำคัญมากๆเลย ก็คือขนาดอนุภาค LNP ต้องพอดีพอดี
ขนาดนี้สำคัญยังไงนะครับ
ค่ะ ต้องประมาณ 80 ถึง 120 นาโนเมตร คือถ้าเล็กไปใหญ่ไป มันก็จะมีผลต่อการที่เซลล์จะดูดซึมเข้าไป
อ๋อ เข้าใจครับ
แล้วก็ประสิทธิภาพการบรรจุทั้ง mRNA แล้วก็ตัว adjuvant เนี่ยต้องสูงสูงเลยค่ะ เกิน 90%ขึ้นไป
เพื่อให้มั่นใจว่าโดสยาถูกต้อง
ใช่ค่ะ ไม่งั้นปริมาณยาที่ได้อาจจะไม่พอ
และแน่นอนเรื่องความเป็นปราศจากเชื้อ อันนี้คือข้อบังคับเลยสำหรับยาฉีด
แน่นอนค่ะ แล้วก็ต้องคุมสารก่อไข้หรือ endotoxin ให้น้อยมาก ๆ ต่ำกว่า 0.25 EU ต่อมิลลิลิตร เพื่อความปลอดภัย
ครับผม ชัดเจนเลยครับ เหมือนมีสเปคที่เราต้องทำให้ได้ตามมีเป๊ะๆงั้นไปต่อภารกิจที่
ค่ะ
2 การร่างแผนผังกระบวนการผลิต อันนี้เหมือนเป็นแผนที่ในโรงงาน GMP
ใช่แล้วค่ะ เป็นแผนที่นำทางเลย แบ่งง่ายๆ เป็นกระบวนการต้นน้ำหรือ upstream กับปลายน้ำ downstream
ต้นน้ำคือการผลิต mRNA
ถูกต้องค่ะ ผลิต mRNA ให้ได้เยอะๆ ก่อนเริ่มจากDNA แม่แบบ แล้วก็ใช้กระบวนการที่เรียกว่า IVT หรือ in vitro transcription
เหมือนสั่งคัดลอกรหัสพันธุกรรมในหลอดทดลอง
ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วก็ต้องทำให้บริสุทธิ์ด้วย
พอได้ mRNA บริสุทธิ์มาแล้วก็เข้าสู่กระบวนการปลายน้ำ
ค่ะ ปลายน้ำเนี่ยคือการสร้าง LNP แล้วก็คือเอา mRNA ที่ได้เนี่ยมาผสมกับสารละลายไขมันที่เราเตรียมไว้
ผสมกันยังไงครับ
ใช้เครื่องผสมแบบพิเศษค่ะ อย่างพวก impinging jet mixer หรือ microfluidic mixer มันจะผสมกันเร็วมากจนเกิดเป็นอนุภาค LNP เล็กๆ ขึ้นมา
อ๋อ ต้องใช้เทคนิคพิเศษ
ใช่ค่ะ แล้วจากนั้นก็ต้องกำจัดตัวทำละลายเช่นเอทานอลออกไป แล้วก็ทำให้วัคซีนเข้มข้นขึ้นด้วยเทคนิค TFF
TFF นี่คือ Tangential Flow Filtration ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เป็นการกรองแบบของเหลวไหลขนานไปกับแผ่นกรอง เพื่อล้างเอาสิ่งเจือปนออกไป แล้วก็ทำให้ผลิตภัณฑ์เข้มข้นขึ้น
สุดท้ายก็กรองฆ่าเชื้อบรรจุในสภาวะปลอดเชื้อ
ถูกต้องค่ะ กรองผ่านฟิลเตอร์ 0.22 ไมครอน แล้วก็บรรจุแบบ aseptic fill finish
ฟังดูทุกขั้นตอนต้องควบคุมอย่างดีเลยนะครับ ซึ่งก็น่าจะเชื่อมโยงไปภารกิจที่ 3 พอดี คือแผนการควบคุมคุณภาพหรือ QC Plan
ใช่เลยค่ะ คือเราไม่ได้รอตรวจตอนสุดท้ายอย่างเดียวนะคะ แต่ต้องมีสิ่งที่เรียกว่า in process controls หรือ IPCs ด้วย
คือตรวจระหว่างทาง
ถูกต้องค่ะ ตรวจตั้งแต่วัตถุดิบที่รับเข้ามาเลย ต้องเช็ค identity ความบริสุทธิ์ต่างๆ พอผสม LNP เสร็จก็ต้องสุ่มมาวัดขนาดอนุภาคดู
ออกเช็คเรื่อยๆ
ค่ะ หลัง TFF ก็ต้องวัดความเข้มข้นดูว่าตรงตามที่ต้องการไหม คือเพื่อให้มั่นใจว่าทุก step เนี่ยมันเป็นไปตามที่เราวางแผนไว้
แล้วสุดท้ายผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปหรือ Final Product ก็ต้องถูกสุ่มมาทดสอบ CQA ทั้งหมดอีกที
ใช่ค่ะ ทดสอบทุกอย่างที่เรากำหนดไว้ในภารกิจแรกเลย เพื่อยืนยันว่าวัคซีนทุกล็อตเนี่ยได้คุณภาพตามมาตรฐานจริง ๆ ก่อนปล่อยออกไป
เป็นการการันตีซ้ำอีกทีเพื่อความมั่นใจ
แน่นอนค่ะสำคัญมาก
มาถึงภารกิจสุดท้ายครับ ภารกิจที่ 4 ข้อควรพิจารณาในการขยายขนาดการผลิตหรือ Scale Up อันนี้น่าจะ ท้าทายสุดๆเลยนะครับ จาก lab scale เล็กๆ ไปผลิตทีเป็นล้านล้านโดส
โอ้ใช่เลยค่ะ เป็นความท้าทายทางวิศวกรรมมาก ๆ อย่างแรกเลยคือเรื่องการผสม LNP เนี่ย เครื่องผสมในแลบมันกำลังผลิตไม่พอแน่ๆ
ต้องเปลี่ยนเครื่อง
ต้องเปลี่ยนค่ะ อาจจะต้องไปใช้เครื่องที่รองรับ flow rate สูง ๆ อย่าง impinging jet mixer ที่สเกลใหญ่ขึ้น หรือบางทีอาจจะต้องใช้เครื่องเล็ก ๆ หลาย ๆ ตัวทำงานขนานกันไปเลย เรียกว่า parallelization
ซึ่งก็ต้องพิสูจน์อีกว่าผลลัพธ์มันเหมือนเดิมคุณภาพเท่าเดิม
ถูกต้องค่ะ ต้องมีการทำ process validation อย่างดี
แล้วการกรอง TFF ล่ะครับ พอปริมาณเยอะๆ จัดการยังไงครับ พื้นที่กรองคงต้องใหญ่ขึ้นมาก
ใช่ค่ะ พอปริมาณเยอะพื้นที่membrane ก็ต้องใหญ่ตาม ความเสี่ยงที่มันจะอุดตันหรือ fouling ก็สูงขึ้น วิศวกรก็ต้องคำนวณหาค่าพารามิเตอร์ที่เหมาะสม หรือ critical process parameters CPPs
เช่นพวกแรงดัน อัตราการไหล
ใช่ค่ะ อย่าง TMP หรือ transmembrane pressure cross flow rate พวกเนี้ยต้องหาจุดที่เหมาะสมที่สุด เพื่อให้กระบวนการมันราบรื่นแล้วก็ยังได้ประสิทธิภาพดีเหมือนเดิม
เรื่องความปลอดเชื้อในสเกลใหญ่ ก็น่าจะจัดการยากขึ้นนะครับ ความเสี่ยงสูงขึ้น
สูงขึ้นมากค่ะ แนวทางหนึ่งที่นิยมกันมากในปัจจุบันก็คือการใช้ระบบแบบใช้ครั้งเดียวทิ้ง หรือ Single Use Systems SSUs
อ๋อ พวกถุงท่อข้อต่อที่ใช้แล้วทิ้งเลย
ใช่ค่ะ มันช่วยลดความเสี่ยงเรื่องการปนเปื้อนข้าม cross contamination ได้เยอะเลย แล้วก็ลดภาระเรื่องการทำความสะอาด การฆ่าเชื้ออุปกรณ์แบบเดิมๆด้วย
สะดวกขึ้นแต่ก็ต้องจัดการเรื่องขยะตามมา
ก็เป็นอีกประเด็นที่ต้องพิจารณาค่ะ
อีกเรื่องที่สำคัญมากๆมากๆเลยสำหรับวัคซีน mRNA คือเรื่องโซ่ความเย็นหรือ cold chain ใช่ไหมครับ ที่ว่ากันว่าต้องเก็บเย็นจัดๆ
ใช่เลยค่ะ อันนี้เป็นความท้าทายสำคัญเลย เพราะ mRNA มันไม่ค่อยเสถียรในอุณหภูมิปกติ ต้องเก็บที่-70 องศาเซลเซียส หรือบางทีต่ำกว่านั้นอีก
โห-70นี่มัน ตู้แช่แข็งธรรมดาก็เอาไม่อยู่
ใช่ค่ะ ต้องเป็น ultra low temperature freezer เลย แล้วไม่ใช่แค่การเก็บนะคะ การขนส่งนี่สิคะ ท้าทายมาก ต้องออกแบบระบบขนส่ง ระบบติดตามอุณหภูมิตลอดเส้นทาง แบบเข้มงวดมากๆเลย ห้ามอุณหภูมิแกว่งเลย
ต้องมีการ validate ระบบขนส่งด้วย
แน่นอนค่ะ ต้องทวนสอบว่าระบบมันรักษาอุณหภูมิได้จริงตลอดการเดินทาง
โห ครบถ้วนมากๆครับ ฟังการเดินทางผ่านทั้ง 4 ภารกิจนี้แล้วทำให้เห็นภาพรวมชัดเจนเลยนะครับ ตั้งแต่คิดสูตร วางแผนผลิตคุมคุณภาพเตรียม scale up มันคือ กระบวนการพัฒนาวัคซีนจริง ๆ เลย
ใช่ค่ะ มันสะท้อนภาพจริงเลยว่าต้องใช้ทั้งความรู้ทางวิทยาศาสตร์ แล้วก็การแก้ปัญหาเชิงวิศวกรรมเข้ามาผสมผสานกัน
เป็นการผสมผสานที่ซับซ้อนแต่ก็สำคัญมากๆในการสร้างนวัตกรรมทางการแพทย์ที่ช่วยชีวิตคนได้
ถูกต้องที่สุดค่ะ
สุดท้ายนี้ครับ มีคำถามชวนคิดทิ้งท้ายไว้หน่อย ในขณะที่เทคโนโลยี mRNA กับ LNP นี่มันพัฒนาไปเร็วมากๆเลย วัคซีนในอนาคตอาจจะไม่ใช่แค่โรคติดเชื้อแล้ว
ค่ะ มีศักยภาพไปต่อได้อีกเยอะ
เราอาจจะเห็นการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีนี้ไปสู้กับความท้าทายด้านสุขภาพอื่นๆ อย่างเช่น อะไรได้อีกบ้างครับ พอจะนึกออกไหมครับ
ก็น่าคิดนะคะ อย่างเช่น วัคซีนรักษามะเร็ง หรือการเอาไปใช้รักษาโรคทางพันธุกรรมบางอย่าง ก็น่าจะเป็นไปได้ในอนาคตค่ะ